ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ พบกับ Channel Mommy Tee News นะคะ ติดตามช่องนี้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆ แล้วเป็นข่าวจริงมานำเสนอด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาพูดถึงเราชนะอีกนะคะ เราชนะมีข่าวมาอีกแล้วนะคะ ว่าเขาจะมีแจกเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเลยนะคะ ซึ่งนะคะสามารถช่วยค่าเที่ยวสงกรานต์นี้หยุดยาว หก วันได้เลย เกณฑ์ง่ายๆ แค่เพียงมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ เนื้อหาข่าวเป็นยังไงเรามาติดตามกันเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะคะเพจเราชนะค่ะ โพสต์ข้อความระบุว่าเตรียมเฮกันเลย จัดให้ทั้งวันหยุดและเงินเที่ยว สงกรานต์ปีนี้หยุดยาว หก วัน คือ สิบถึงสิบห้า เมษายน แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังจะจัดให้อีก พร้อมเปิดโครงการใหม่ค่ะ ทัวร์เที่ยวไทย แจก ห้าพัน บาทช่วยค่าเที่ยวไปเลยนะคะซึ่งการแจกเงินเที่ยว ห้าพัน บาทนี้นะคะ เพียงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งเอามาแทนที่เที่ยวไทยวัยเก่าที่กำหนดอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ คือโครงการนี้เขาจะมาแทนที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีเที่ยวไทยวัยเก่านะคะ ซึ่งอายุเยอะแล้ว แต่คราวนี้นะคะ เขาจะให้สำหรับวัยรุ่นกันบ้างค่ะ เพียงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ แต่ส่วนรายละเอียดเต็มๆชัดๆนะคะ ก็จะหลังมติครม.ที่จะประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมก็คืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้เงินสมทบสูงสุด ห้าพัน บาทต่อคน ให้ออกเดินทางเที่ยวผ่านบริษัททัวร์นะคะ โดยจะสมทบเงินให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแพ็กเกจ สำหรับรายละเอียดทัวร์เที่ยวไทยเต็มๆต้องรอสรุปมติครม.คาดว่าจะออกมาเร็วๆนี้นะคะ ขณะเดียวกันก่อนนี้นะคะ เพจเราชนะก็โพสต์ข้อความระบุว่าฟังให้ดี ใครกลัวไม่ได้เที่ยวสงกรานต์ปีนี้วันหยุดมีแล้วแต่เงินยังมีนะคะทำไงดีมาดูเลยนะคะ เพราะเขาจะอัปเดตทุกโครงการเที่ยวเลยนะคะ ทุกเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามก็มาเหมือนกันนะคะ เพิ่มอีก สอง ล้านสิทธิ์คาดว่าจะเริ่มให้ทัน ยี่สิบหก มีนาก่อนสงกรานต์นะคะ โดยขยายเวลาใช้สิทธิ์เป็นกรกฎาคม หกสี่ นะคะ เดิมเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็นกันยา หกสี่ เปลี่ยนเงื่อนไขเป็นจองล่วงหน้า สิบสี่ วันนะคะ โดยเพดานค่าห้องอาจเหมือนเดิม ค่าตั๋วเครื่องบินอาจเพิ่มตั๋วบุฟเฟ่ให้ สามารถเคลมได้นะคะ ส่วนเที่ยวไทยวัยเก่านะคะ ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นทัวร์เที่ยวไทยนะคะ ที่คลิปนี้เรามาเล่าถึงนะคะ จะปรับเงื่อนไขคนใช้สิทธิ์เป็น สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ช่วยเหลือค่าทัวร์เพื่อทำการจองกับบริษัททัวร์สูงสุด ห้าพัน บาท ให้ถึง หนึ่ง ล้านสิทธิ์เลยนะคะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ นี่คือเป็นโครงการที่มาแทนที่นะคะเที่ยวไทยวัยเก่านะคะ เพราะว่าเอาจริงๆเถอะเขาก็จะมองว่าเอ้าเมื่ออายุเยอะแล้วบางทีก็อาจจะไม่อยากออกไปไหนนะคะ แต่คราวนี้นะคะสำหรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปโอ้เหมือนยุคทอง ก็เหมือนโอ้โหหาโอกาสมาให้เลย เพราะบางคนนะคะก็บ่นว่าอ้าวจะให้เที่ยวได้ไงหยุดยาวให้ก็จริงแต่ไม่มีเงินคราวนี้นะคะรัฐช่วยสูงสุดถึง ห้าพัน บาทเลยนะคะ แต่รายละเอียดเต็มๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามหลังประชุมจากครม.อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ